กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการดวงจีนฮวงจุ้ยกับซินแสอูอู่ทองอู่น้ำนะครับนะ ในคลิปนี้เราก็จะนำสาระดีๆที่เป็นประโยชน์ให้กับแฟนๆรายการ FC ของซินแสอูนะครับนะ สืบเนื่องจากว่าในคลิปนี้ในวันนี้ ตัวของผมก็ได้ทำการ อัดคลิปนะออกคลิปของ รวยหวยเลขเด็ดปฏิทินจีนเงินล้านนะครับของวันจันทร์ที่ 31 กรกฎาคม 2566 นะครับนะในเมื่อเราทำ แกะว่าไส้ในของปฏิทินจีนเงินล้านว่าจะได้เลขเบอร์อะไรบ้างนะซึ่งก็ได้ปรากฏออกมาสู่สายตาของแฟนๆรายการ FC นะหากท่านสนใจก็เข้าไปชมได้นะครับนะก็เปิดเข้าไปดูที่ YouTube พิมพ์คำว่าซินแสอูอู่ทองอู่น้ำนะครับก็จะเป็นของ รวยหวยเลขเด็ดนะครับนะ6นักษัตริย์นะมหาเฮงนะครับที่จะมีโชคลาภในวันที่ 31 กรกฎาคม 2566 นะครับนะ ฟังท่านไม่ได้ฟังผิดนะไม่ใช่วันที่ 1 สิงหานะครับเพราะว่า 1 สิงหาคมเป็นวันอาสาฬหบูชาและก็วันที่ 2 ก็เป็นวันเข้าพรรษาด้วยเพราะฉะนั้นทางกองสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ได้ ทำการออกสลากกินแบ่งในวันที่ 31 กรกฎาคมนะครับนะทีนี้เราก็มาเข้าสู่ในคลิปนี้นะครับนะในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตานะครับว่าให้ความรู้กับ เราท่านว่าเอ๊ะการดูดวงจีนเขาดูยังไงบ้างนะครับนะการดูดวงจีนก็จะต้องใช้วันที่ท่านเกิดนะวันที่เกิดจริงๆเลยนะวันที่เกิดจริงๆเดือนที่เกิดจริงๆปีที่เกิดจริงๆและเวลาที่เกิดจริงๆนะครับนะอันนี้เขาเรียกว่า เป็นการเปิดลิขิตของฟ้า ลิขิตของดินเปิดฟ้าเปิดดินเปิดเทพเปิดเทวดาเปิดสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดดาวเจ้ากรรมนายเวรเปิดด้วยอิทธิฤทธิ์ของกุญแจสวรรค์4ดอกนะ4ดอกก็มาจากตัวแทนวันที่ท่านเกิดเดือนที่ท่านเกิดเวลาที่ท่านเกิดและเวลาที่เกิดนะครับในวันนี้เราก็จะมาเจาะเรื่องราวถึงแม้ว่าหลายคนบอกว่าเอ๊ะไม่ใช่ดวงชะตาของฉันนะแต่อย่างน้อยที่สุดท่านก็ในคลิปนี้ก็จะทำให้ท่านได้รับทราบว่าดวงจีนน่ะมันมีความแตกต่าง อย่างไรกับโหราศาสตร์ดวงไทยนะครับนะเราก็จะนำเรื่องราวต่างๆนี้มาให้ท่านได้รับทราบได้รับชมนะครับนะก็ แต่อย่างไรก็ตามนะครับนะ ซินแสอูก็อยากจะฝากผลงานเก่าๆนะครับนะที่ได้ออกคลิปไปทั้งหมด 12 คลิป เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาของ ปีพ.ศ. 2566 ซึ่งเป็นปีกระต่ายนะไม่ว่าท่านจะเกิดปีชวดนะครับปีฉลู ปีขาน ปีเถาะ ปีมะโรง ปีมะเสงนะครับนะและรวมไปจนถึงปีมะเมียมะแม่วอกลากาจอกุลนะท่านก็สามารถไปรับชมนะท่านก็จะสามารถทราบการพยากรณ์แบบฟรีๆนะครับไปฟังท่านยิ่งฟังท่านได้ยิ่งได้รับทราบตัวตนที่แท้จริงของท่านนะครับนะหลายๆท่านไม่เคยฟัง คลิปที่มีให้ความรู้ให้สาระให้ประโยชน์แบบแน่นๆเนื้อแน่นๆแบบนี้นะครับนะก็ลองดูนะครับนะรับรองว่าเป็นประโยชน์กับท่านอย่างเต็มที่เลยนะครับนะ ทีนี้เรามาเข้าสู่การพยากรณ์นะครับว่าเอ๊ะ การดูดวงอ่ะนะการดูดวงไทย กับดูดวงจีนแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะ ดูดวงไทยก็จะมีแบบ2อย่างก็คือชาวราศีกับลัคนาราศีนะชาวราศีก็ดูวันที่ท่านเกิด และ เดือนที่ท่านเกิดนะก็เรียกว่าชาวราศีก็เหมือนกับเปรียบเป็นเก้าอี้สี่ขาดูเพียงแค่2ขาเก้าอี้สี่ขาดูเพียงแค่2ขานะครับนะเอาวันเกิดเอาเดือนเกิดว่าวันที่ท่านเกิดวันนั้นน่ะดวงอาทิตย์สถิตอยู่ที่ราศีอะไรนะครับนะแล้วก็มาพยากรณ์กันนะครับนะแต่ว่าถ้าจะดูดวงไทยอ่ะดูให้มันแม่นๆดูให้มันได้เนื้อหาสาระเต็มๆนะครับนะ ควรจะดูลัคนาราศีนะลัคนาราศีจำเป็นต้องใช้วันเกิดเดือนเกิดปีที่ท่านเกิดและเวลาที่เกิดจริงๆยังต้องใช้อย่างหนึ่งนะจังหวัดที่ท่านเกิดด้วยนะครับนะก็จะได้ความแม่นยำ มากมายเพราะว่าบางคนเกิดภาคเหนือกับคนที่เกิดภาคใต้สุดๆน่ะนะ ลัคนาราศีก็จะแตกต่างกันได้นะครับนะทีนี้เรามาเข้าเรื่องของเรานะครับนะ การดูดวงจีนนะครับนะมีการแบ่งเพศชาย มีการแบ่งเพศหญิงนะครับดวงจีนเนี่ยเขาถือว่าผู้ชายเปรียบเป็นมังกรเขียวผู้ชายเปรียบเป็นมังกรเขียวผู้ชายนะครับนะก็จะเป็นพลังหยางส่วนผู้หญิงนะครับก็จะเปรียบเป็นเสือขาวเปรียบเป็นพลังหยินนั่นเองนะครับในวันนี้เราก็จะมาแจกแจงรายละเอียดพอประมาณให้ท่านได้รับทราบว่าเอ๊ะแล้วไอ้ที่วันที่สลากกินแบ่งรัฐบาลออกในวันจันทร์ที่31กรกฎาคม2566อ่ะ ติดต่างว่าเป็นทารกเพศชายคลอดออกมาดวงชะตานี้จะมีภาวะเป็นอย่างไรบ้างนะครับนะก็จะบอกได้เลยว่าดีดีดีเฮงเฮงเฮงนะครับนะอันดับที่1นะครับนะเราก็จะมาคุยเรื่องราวให้ท่านได้รับทราบกันนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะอันดับที่1ดวงชะตาเนี่ยตอนมาเกิดนะเขาเรียกว่าตามศัพท์ของสวรรค์เขาเรียกว่ามีธาตุประจำตัวเกิดธาตุประจำตัวเกิดก็เหมือนกับว่า ธาตุประจำตัวเกิดก็คือสัญลักษณ์ประจำตัวเกิดของท่านนะก็เป็นธาตุทองซึ่ง บังเอิญอ่ะโหราศาสตร์ไทยมันไม่มีธาตุทองโหราศาสตร์ไทยบังเอิญไม่มีธาตุไม้นะแต่ดวงจีนอ่ะมีธาตุดินธาตุทองธาตุน้ำธาตุไม้และธาตุไฟนะครับนะ <coughs> ข้อที่1ก็ดวงชะตาเนี้ยเกิดมาปั๊บก็มีสัญลักษณ์ประจำตัวเกิดเป็นธาตุทองพลังหยางก็เปรียบเป็นขวานแล้วกันนะครับนะเปรียบเป็นขวานเหล็กที่ใช้ฟาดฟันต้นไม้แต่ว่าเป็นขวานที่ด้ามใหญ่มีน้ำหนักของเหล็กปริมาณมากนั่นเองนะครับนะก็เรียกว่าเป็นธาตุทองแข็งแรงคือธาตุทองแข็งแรงอ่ะ <coughs> เป็นศัพท์ของสวงสวรรค์นะครับที่ได้พูดเอาง่ายๆพูดแบบสั้นๆนะพูดแบบลึกๆลับๆเลยนะที่จะต้องผ่านบรรดาซินแสดวงจีนจะนำมา อธิบายให้ท่านว่าอ๋อธาตุทองแข็งแรงนะขอให้ท่านจินตนาการว่าตัวของท่านเปรียบเป็นขวานที่ใช้ฟาดฟันต้นไม้แต่ว่าด้ามขวานมันยาวๆนะและเนื้อเหล็กมันเยอะๆนะครับนะแล้วก็มองไปตรงไหนก็โครงสร้างดวงชะตาของท่านนะเต็มไปด้วยธาตุดินเต็มไปด้วยธาตุทองนะเขาจึงเรียกว่าเป็นธาตุ ทองแข็งแรงเพราะว่าท่านเกิดในเดือนกรกฎาคมนะครับนะเป็นธาตุดินนะครับนะแล้วก็อันดับที่2ล่ะดวงชะตานี้ดีไหมอ๋ออุปนิสัยใจคอก็ถือว่าเป็นคนที่มีความรักความยุติธรรมเป็นคนเฉลียวฉลาดมากเลยคนที่เกิดวันจันทร์ที่31กรกฎาคมเฉลียวฉลาดเก่ง <coughs> มีวัยวุฒิมีคุณวุฒิมีความเฉลียวฉลาดมีความเพียบพร้อมครบเครื่องนะเรียกว่ามีได้นำของดีๆได้นำของวิเศษติดตัวมาเกิดเพราะฉะนั้นหากแม้นว่าท่านใดที่อุ้มท้องอยู่ปรารถนาโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ครรภ์ในครรภ์ของท่านเป็นทารกเพศชาย หากแม้นว่าเข้าสู่ภาวะ37สัปดาห์เข้าสู่ภาวะ38สัปดาห์นะ รีบๆให้หมออาจารย์หมอสูตินรีเวชผ่าคลอดเลยนะครับนะในยามที่หวยสลากกินแบ่งรัฐบาลออกอ่ะนะบ่าย3 15.00 จนถึงไม่เกิน 16.59 นะครับนะท่านก็จะได้โครงสร้างดวงชะตาเกิดดีๆเฮงเฮงเฮงนะครับเฉพาะของเพศชายนะ <coughs> อันดับที่3ดวงชะตานี้ตอนมาเกิดไม่ได้หนีมาเกิดนะครับเอาโชคเอาลาภเอาดาวดวงมหาเฮงติดตัวมาเกิดนะก็เรียกว่ามีดาวเทพเพียงใช้มีทั้งดาวเทพเจียใช้นะครับนะอันดับที่4ดวงชะตานี้ตอนมาเกิดได้นำใบทะเบียนการค้าใบใหญ่ด้วยนะครับติดตัวมาเกิดมีใบทะเบียนการค้าใบใหญ่ติดตัวมาเกิดข้อที่5ยังได้นำออฟฟิศสำนักงานร้านค้าโกดังติดตัวมาเกิดด้วยนะโกดังใหญ่ไหมใหญ่ หน้าร้านใหญ่ไหมหน้าร้านก็ใหญ่นะข้อที่6ดวงชะตาเนี่ยของคนที่เกิดวันจันทร์ที่31กรกฎาคม2566เนี่ยนะยังเป็นดวงที่มีวาสนาที่ดีจับโปรเจกต์ใหญ่ได้จับเงินก้อนใหญ่ๆได้ด้วยนะครับนะหมายความว่าทำธุรกิจการค้าไม่ได้ทำแบบแบกกระดินแบบทั่วๆไปนะเป็นดวงชะตาที่ มองแบบก้าวหน้าทำอะไรแบบใหญ่ๆนะครับนะก็เป็นดวงใหญ่ก็พูดตรงๆก็ดวงชะตาเนี่ยตอนมาเกิดได้แบกภูเขาเงินได้แบกภูเขาทองติดตัวมาเกิดนะครับไม่ได้แค่คาบช้อนเงินช้อนทองติดตัวมาเกิดไอ้ช้อนเงินช้อนทองมีอยู่แล้วนะครับนะแต่ว่าที่เหนืออื่นใดก็คือว่าได้แบกภูเขาเงินได้แบกภูเขาทองติดตัวมาเกิดนะข้อที่7ดวงชะตาเนี่ยนะมีดาวเขาเรียกว่าดาวช้างเท้าหน้า ดาวผู้นำนะดาวผู้นำเดือนที่เกิดนะเป็นดาวผู้นำทั้งสองช่องเลยทีเดียวส่งผลให้นะครับนะส่งผลให้ดวงชะตาเนี่ยมีลักษณะที่ว่าเป็นหนอนหนังสือนะครับนะหนอนหนังสือเป็นคนเก่งเป็นคนที่มีปัญญามีไหวพริบดีดีนะยังไงดวงชะตาเนี่ยนะก็จบป.ตรีและสามารถจบป.โทด้วยนะครับนะ ข้อที่8นะครับดวงชะตาเนี่ยมีดาวคู่ครองนะมีดวงเป็นดวงชะตาที่มีดวงคู่ครองติดตัวมาเกิดด้วยนะครับนะแล้วก็คู่ครองดีคู่ครองให้โชคให้ลาภนะครับสำหรับดวงชะตาผู้ชายนะข้อที่9ดวงชะตาเนี่ย อาจจะมองไม่เห็นลูกนะแต่ว่าสามารถมีบุตรได้นะครับนะอย่างไรก็ตามเรามาสรุปกันง่ายๆว่าดวงชะตานี้เป็นดวงใหญ่นะครับนะแล้วก็เกิดปีกระต่ายก็เรียกว่าหล่อน่ารักอยู่แล้วนะครับนะแล้วก็ดวงต่างๆเนี่ยดวงชะตาเนี่ยถ้าได้เกิดได้คลอดในวันจันทร์ที่31กรกฎาคมนะครับแล้วก็พ.ศ. 2566 ได้คลอดในช่วงสลากกินแบ่งลอตเตอรี่ออกก็คือ 15.00 น.จนถึง 16.59 เขาเรียกว่าเกิดในยามวอกนะครับนะสลากกินแบ่งรัฐบาลของประเทศไทยเราก็จะออกสลากนะรางวัลที่1รางวัลที่2 3 4 5อะไรเงี้ยนะรวมถึงเลขท้าย2ตัวก็อยู่ในช่วง ยามวอกนะครับก็คือ 15.0 นะ 15.00 จนถึงก่อน 16.00 น.ก็จะทราบผลหมดเรียบร้อยแต่ยังกินความหมายไปถึงว่าสามารถคลอดได้ตั้งแต่ช่วง 15.00 จนถึง 16.59 เพราะว่าใน1ชั่วยามมี2ชั่วโมงนั่นเองนะครับนะทีนี้ก็มาบอกว่าแล้วดวงชะตานี้เป็นไงบ้างอ๋อดวงชะตาเนี้ยไม่ต้องห่วงนะครับนะดวงชะตาเนี้ยอายุน้อยๆนะครับตั้งแต่33ปีพ.ศ.
2599 นะพศ 2599 ดวงชะตาเนี่ยนะก้าวหน้าก้าวกระโดดรวยๆเฮงๆเลยนะครับนะเรียกว่ารวยแบบแน่นๆเลยทีเดียวนะครับนะรวยแบบแน่นดวงชะตาเนี่ยใครเป็นลูกใครเป็นภรรยาเฮงหมดเลยนะครับเพราะดวงชะตาเนี่ยเป็นดวงเก่งหาเงินเก่งเก่งด้วยนะครับนะก็จะดีไปจนถึงอายุ60กว่านะแต่จริงๆบั้นปลายอะไรเงี้ยก็ไปได้ดีหมดเลยนะครับจนถึงดีจริงๆก็จนถึงอายุ77 ปีนะครับนะแต่อย่างไรก็ตามก่อนถึงช่วงอายุ33 ปีนะพอเข้าสู่ดวงชะตาของทารกเพศชายคนนี้นะซึ่งเกิดวันจันทร์ที่31 กรกฎาคม 2566 ซึ่งเป็นวันสลากกินแบ่งลอตเตอรี่ออกเนี่ยนะวันนั้นนะก็จริงๆตั้งแต่อายุ 13 ปีนะพศ 2579 ดวงชะตาเริ่มเปิดแล้วนะครับนะเริ่มเปิดนะเริ่มเปิดฉายแสงเพราะว่าได้เพราะช่องไวจรใหญ่เดินธาตุทองนะธาตุทองก็จะทำให้ดวงชะตาเนี่ยเรียกว่ามีกฎมีเกณฑ์มีระเบียบมีวินัยนั่นเองนะมีกฎมีเกณฑ์มีระเบียบมีวินัยนะก็จะไปได้ดีนะแต่จะดีเด่นดังมากๆจริงๆอ่ะนะ38 ปีนะ38 ปีดาวธุรกิจการค้าดาวโชคลาภมหาราชานะมาสถิตอยู่ในดวงชะตาตั้งแต่ปีพศ 2604 นะท่านลองดู แคปดูนะโครงสร้างดวงชะตาเกิดของเพศชายดวงจีนนะครับมันมีอย่างหนึ่งก็เรียกว่ามีโครงสร้างดวงชะตาเกิดนะครับนะอักษรสวรรค์นะ8ตัวอักษรนะคืออักษรสวรรค์ นะที่กำหนดเรื่องราวต่างๆไว้แล้วดวงจีนยังมีข้อที่2มีสูตรความลับสูตรความรวยนะแล้วก็ดวงจีนมีอีกส่วนหนึ่งที่เรียกว่าดีเด่นดังเป็นข้อเด่นมากเลยก็เรียกว่า มีเขาเรียกว่า มีช่องไวยจรใหญ่ช่องละ5ปี5ปี5ปีนี่แหละครับทำให้บรรดาซินแสดวงจีนที่เก่งๆอ่ะกลายเป็นว่าทำไมทายแม่นจังเลยเหมือนกับมีตาทิพย์เลยก็อะไรได้อะไรได้อะไรได้ไม่ได้อะไรผ่านไม่ผ่านอันนี้อันไหนเดือนไหนดีเดือนไหนไม่ดีอะไรต่างๆเนี่ยก็จะทราบหมดเลยปีไหนดีปีไหนไม่ดียังรู้เรื่องด้วยนะครับนะนอกจากนี้ดวงจีนน่ะยังมีข้อเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับคือเรียกว่ามีเรื่องราวของคำว่าฮวงจุ้ยอยู่ด้วยนะครับนะนอนทางทิศไหนดีอะไรอะไรเงี้ยนะดวงชะตาเนี่ยทิศมงคลของ เด็กทารกเพศชายนะทั้งเพศชายเพศหญิงเลยด้วยก็ควรจะนอนทางทิศตะวันออกนะตะวันออกเป็นทิศที่ดวงอาทิตย์ขึ้นโดยเอาหมอนเอาศีรษะเอาหัวเตียงนอนนอนทางทิศตะวันออกปลายเท้าชี้ไปทางทิศตะวันตกนั่นเองนะครับนะส่วนเรื่องราวต่างๆดวงชะตาเนี่ยเป็นคนเก่งอยู่แล้วเป็นคนที่ ดวงใหญ่นะครับนะจับเงินก้อนใหญ่เป็นคนที่รวยนะพ่อแม่อยากจะส่งเสริมดวงชะตาเนี้ยนะให้ลูกพยายามคลอดในวันจันทร์ที่ 31 กรกฎาคม 2566 นี้รับรองว่าดีเด่นดังแน่นอนสำหรับทารกเพศชายที่อุลตราซาวด์มาแล้วเป็นเพศชายนะแต่เป็นเพศหญิงได้ไหมได้แต่ว่าห้ามเกิดเวลานี้นะครับนะต้องเกิดเวลาไหนมาดูกันเลยนะครับนะอันนี้เป็นเรื่องราวของโครงสร้างดวงชะตาเกิดเพศหญิงแล้วนะครับอันนี้ที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยเป็นเรื่องราวของเพศหญิงแล้วไม่เหมือนกันแล้วนะ นี่แผ่นรูปภาพนี้ไม่เหมือนกันแล้วนะ เป็นยามเกิดอะนะยามเกิดที่ต้องเป็นกลางวันแล้วล่ะไม่ใช่ช่วงบ่ายไม่ใช่บ่าย3 โมงถึงบ่าย4 โมงแล้วก็ไม่ใช่บ่าย3จนถึงบ่าย5แต่เป็นช่วงตั้งแต่ 11.00 น.จนถึง 12.59 น.เขาเรียกว่าเกิดในยามมะเมียนะครับนะ นี่แหละครับต้องเป็นดวงผู้หญิงนะดวงผู้หญิงถ้าเกิดในยามของผู้ชายนะก็กลายเป็นดวงคนโสดเลยแต่อย่างไรก็ตามดวงชะตาอย่างเงี้ยนะครับก็จะเรียนให้ทราบว่า มีคู่ครองยากอยู่เหมือนกันนะครับนะก็ยอมรับเลยว่าดวงชะตาผู้หญิงนะเป็นดวงที่มีคู่ครองยากนะครับนะแต่เป็นดวงที่อุดมด้วยโชคลาภนะครับแต่ดาวอย่างไรก็ตามดาวโชคลาภนะครับสู้ดวงของเพศชายซึ่งเกิดในวันจันทร์ที่ 31 กรกฎาคม 2566 สู้ด้วยกันไม่ได้นะแม้ว่าจะเปลี่ยนเวลาเกิดให้แล้วก็ตามแต่นะเพราะว่าช่องวาสนาไวยจรใหญ่หาดาวกรรมเทพที่มันจะมาแมทด้วยนะหายากนะหายากอยู่เหมือนกันนะครับนะ ก็ผู้หญิงอาจจะเสียเปรียบเรื่องราวของดาวความรักนะครับแต่ คู่ครองเข้ามาก็ให้โชคดวงชะตานี้รักคนยากนะครับนะรักคนยากหน่อยหนึ่งนะครับนะแล้วก็ ผู้ชายอาจจะมา ด้อมๆมองๆคบแล้วไม่ ได้มา จริงเป็นกิจจลักษณะจริงๆจังๆนะครับนะและหรือว่าอยู่กันแบบว่าไม่ได้เป็นแบบเปิดเผยอะไรประมาณนั้นนะครับนะนี่ก็เป็นเรื่องราวเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับว่าดูดวงจีนท่านจะได้รับทราบ3อย่าง 1. สูตรความลับสูตรความรวย 2. เรื่องราวของโครงสร้างดวงชะตาเกิด 3. ช่องไวยจรใหญ่นะครับซึ่งของผู้ชายกับผู้หญิงไม่เหมือนกันนะครับนะของผู้หญิงเริ่มสตาร์ทตั้งแต่อายุเท่าไหร่นี่เลยครับ3 ขวบนะตั้งแต่3 ขวบนะครับแล้วดวงชะตาของผู้ชายสตาร์ทตั้งแต่อายุเท่าไหร่ นี่แหละครับนะ8 ขวบนะครับนะแล้วก็เดินเรื่องราวก็ไม่เหมือนกันด้วยนะครับนะมันไม่เหมือนกันนะก็เป็นสาระความรู้ว่าเอ๊ะทำไมดูดวงจีนทีไรต้องแจ้งว่าเป็นเพศชายต้องแจ้งเป็นเพศหญิงนะรวมไปจนถึงทารกคู่ฝาแฝดด้วยนะครับนะหากว่าเป็นคู่ฝาแฝดมันก็จะต้องตั้ง2ดวงเลยนะพยากรณ์เรื่องราวก็ไม่เหมือนกันด้วยนะครับนะแล้วก็ไปต่อแล้วกันนะครับนะก็ฝากกดไลค์ นะฝากกดแชร์กดติดตามนะเป็นกำลังใจให้กับซินแสอูด้วยผมยังอยากจะมีของดีๆมีสาระมีเรื่องราว story เยอะแยะเลยเกี่ยวกับศาสตร์ฮวงจุ้ยอยู่ด้วยนะอยากจะมอบให้กับแฟนๆรายการนะยังไงก็ลองติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามรับรองว่า ช่อง YouTube ของซินแสอูอัดแน่นด้วยความรู้นะวิชาการล้วนๆท่านนำไปใช้ท่านได้ประโยชน์แน่นอนนะครับนะแล้วก็ฟรีด้วยนะครับนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับนะส่วน นอกจากนี้นะท่านใดที่ปรารถนาอยากจะ หาวันมงคลสมรสอะไรเงี้ยนะก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับนะหาวันมงคลสมรสก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับนะว่า ต้องใช้อะไรบ้างแล้วก็ add ไลน์มาครับที่ซินแสอูนะ ID Line wu.master mas Singapore ter อูจุด master อูแปลว่าอะไรอูแปลว่ามีนะมีเงินมีบ้านมีรถมีวาสนามีดวงเฮงมี สาระมีประโยชน์นะมอบให้กับท่านนะครับนะ แล้วการหาฤกษ์ผ่าคลอดนะ การหาฤกษ์ผ่าคลอดเนี่ยก็จริงๆตรงซินแสอูว่ามีความโดดเด่น มีความชำนาญมากเลยนะครับนะ การดูดวงอ่ะนะมันก็เป็นเรื่องราวแจกแจงความลับ ของฟ้าดินมอบให้กับท่านแต่สาระสำคัญที่สุดอ่ะนะคนที่เกิดมาวันที่เกิดอ่ะหากแม้นทารกลูกหลานของท่าน สามารถพูดได้เลือกได้ อยากจะได้ ฤกษ์วันผ่าคลอดเวลาผ่าคลอดที่ดีดีดีเฮงเฮงเฮงนะครับนะดีกว่าที่ท่านให้คลอดออกมาตามธรรมชาติแล้วค่อยไปซื้อเค้กมาเป่าเค้ก Happy Birthday ค่อยมาซื้อรถจักรยานอะไรเงี้ยให้มาขี่อะไรต่างๆเนี่ยนะ การหาฤกษ์ผ่าคลอดด้วยศาสตร์ดวงจีนเปรียบได้กับว่าพ่อแม่ได้มอบมรดกให้เป็นร้อยล้านเลยนะครับนะให้ลูกได้ติดตัวมาแฝงสถิตอยู่ในโครงสร้างดวงชะตาเกิดของลูกนะครับนะนอกจากนี้นะครับซินแสอูก็ยังให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการดูฮวงจุ้ยมาฮวงจุ้ยบ้านฮวงจุ้ยออฟฟิศฮวงจุ้ยสำนักงานนะครับนะอันนี้เขาเรียกว่าจานเข็มทิศดวงจีนนะครับนะจานเข็มทิศดวงจีนที่จะ บอกความลับดวงชะตาหมดเลยนะเหยียบเข้าไปที่บ้าน ดูองศาบ้านแล้วอยากจะรู้อะไรเราก็มาถามอยู่ในเข็มทิศดวงจีนเนี่ยตอบให้ท่านได้หมดเลยนะครับนะอันนี้เป็นเข็มทิศที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับนะเป็นเรื่องราวฮวงจุ้ยเปิดทิศเปิดทางเปิดโชคเปิดลาภเปิดพลังงานกระแสโชคลาภได้นะครับนะก็เรียกว่าดวงจีนคนจีนน่ะไม่ว่าเพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมฮ่องกง สิงคโปร์ไต้หวันจีนแผ่นดินใหญ่นะมันทำไมรวยเอารวยเอารวยเอาก็เพราะว่าเขามีดวงจีนมีเรื่องราวของฮวงจุ้ยอยู่ด้วยนะครับที่จะมาช่วยกระตุ้นโชคลาภนะครับนะไปต่อละครับก็ไม่มีแล้วนะครับนะก็ขอขอบพระคุณนะครับนะทุกท่านที่ได้รับชมรับฟังนะครับนะก็ซินแสอู๋ก็หวังว่าคลิปอย่างดีๆอย่างเงี้ยน่าจะเป็นประโยชน์กับท่านนะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปตอนต่อๆไปนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ